รายการที่ 13 รายการคำตอบชีวิต สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการคำตอบชีวิตสู่ผู้สุคนนะคะ รายการคำตอบชีวิตค่ะในภาคคำหนุนใจจากหนังสือกิจการนะคะโดยหน้าที่ของดิฉันนิตยาหน้าห้องเล็กพร้อมกับทีมงานค่ะก็ได้มีโอกาสมาพ้อกับผู้ฟังเป็นประจำนะคะทางนี้นะคะท่านผู้ฟังคะรายการตอนนี้นะคะสิเป็นรายการที่สินำให้ท่านผู้ฟังมีโอกาสได้มาเรียนรู้ถึงหนังสือพระคัมภีร์กิจการที่สิเฮ็ดให้เฮาได้เห็นได้เข้าใจถึงการเฮ็ดงานของพระวิญญาณของพระเจ้าโดยวิธีการอัศจรรย์ทั้งหลายของพระองค์รวมไปถึงชีวิตของผู้เชื่อในยุคกิจการนะคะ อันสิเป็นแบบอย่างที่ดีให้ผู้เชื่อในรุ่นของเฮาค่ะได้สามารถเฮียนฮู้ได้แต่เฮ็ดนำได้ตามนั้นนะคะพี่น้องคะในตอนที่แล้วนะคะมีชื่อว่าตอนอานาเนียเชื่อฟังพระเจ้าในตอนที่แล้วนะคะเฮาได้เรียนรู้ไปในหลายประเด็นด้วยกันบ่ว่าสิเป็นเกิดการกล้าหาญเมื่อถูกข่มเหงนะคะอานาเนียเองเพิ่นกล้าหาญที่สิเชื่อฟังพระเยซูอันนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะในตอนที่แล้วตอนนี้ค่ะพี่น้องเฮาสิเข้าสู่เรื่องต่อไปนะคะเป็นตอนที่มีชื่อว่า เปโตรชุบคนให้ฟื้นจากความตายค่ะ เรื่องจริงจากพระคริสตธรรมคัมภีร์หนังสือกิจการ กิจการเรื่องที่13เปโตรได้เฮ็ดให้คนเป็นคลื่นขึ้นมาจากความตาย เอามาจากหนังสือกิจการบทที่9ข้อ32ฮอด43พ่อเปโตรได้ออกเดินทางไปทุกหม่องทุกบ่อนแล้ว ก็ได้ไปหาผู้เชื่อในพระเยซูอยู่อีกเมืองหนึ่ง แล้วก็ได้ไปพ้อกับผู้ชายผู้หนึ่งนอนเป็นอัมพาตอยู่เทิงบ่อนนอนโดน8ปีมาแล้ว เปโตรก็ได้เว้ากับเล่าผู้นั้นว่า ไอเนอัสพระเยซูได้รักษาเจ้าแล้วให้ลุกขึ้นแล้วก็เก็บที่นอนเลยเด้อ ฟังไอเนอัส ก็ได้ลุกขึ้นแบบปุ๊บปั๊บ คนทั้งหลายที่อยู่เมืองหันกับเมืองผู้อยู่ใกล้กัน พอเห็นจังสี่แล้วก็ได้เปลี่ยนมาติดสอยห้อยตามพระเยซูคือกัน ทางอีกเมืองหนึ่งก็มีผู้เชื่อแม่ญิงนางหนึ่งชื่อว่าทาบิธา นางผู้นี้เป็นคนเฮ็ดแต่ความดีอยู่ตลอด นางสิมักทำทานให้คนยากคนจน คือว่าต่อมานางเกิดเป็นไข้แล้วนางก็ตาย คนก็เลยเอาศพนางไว้ถ้าว่าสิเอาไปฝัง แต่พอผู้เชื่อได้ยินว่าเปโตรมาเยี่ยมเมืองหม่องอื่นหม่องอยู่ใกล้ๆบ่ไกลกัน ก็เลยได้ส่งคนไปนำหาโตของเปโตรให้ไปบอกเล่าว่า ขอให้มานำข่อยเร็วๆในเถาะ พอเปโตรมาฮอดแล้ว คนผู้อยู่หันก็ได้อยู่รอบๆเปโตรฟางสี่มือให้เปโตรเห็นเสื้อเห็นผ้าที่นางทาบิธาได้เฮ็ดไว้ตอนยังมีชีวิตอยู่ ทางเปโตรก็บอกให้เบิดสุคนออกไปทางนอกห้องสะก่อนแล้วเล่าก็ได้คุกเข่าลงอธิษฐาน คือหันหน้าไปทางศพคนตายแล้วก็เว้าขึ้นว่า ทาบิธาลุกขึ้น นางทาบิธาก็เมินตาขึ้นในตอนนั้นเลย พอนางแนมเห็นเปโตรแล้วนางก็ได้ลุกขึ้นนั่ง เปโตรก็ได้เอามือไปซอยค้ำให้นางลุกขึ้นยืน แล้วก็ได้เอิ้นหมู่ผู้เชื่อในพระเยซูผู้ถ่าอยู่นอกให้เข้ามา แล้วผู้เข้ามาก็เห็นว่านางทาบิธาเป็นขึ้นมาจากความตายแล้ว เรื่องนี้ ก็ได้ฮู้กันไปเบิดทั้งเมือง เลยเฮ็ดให้คนเข้ามาไว้วางใจในพระเยซูจำนวนบักหลาย เปโตรได้พักอยู่ในเฮือนของผู้เชื่อนั่นอีกหลายมื้อ พี่น้องคะตอนนี้เฮาอยู่ในช่วงคำหนุนใจจากหนังสือกิจการนะคะ จากเรื่องราวตอนนี้เฮาสามารถเห็นหูชีวิตของผู้เชื่อได้หลายอย่างแต่ว่าตอนนี้ค่ะเฮาสิไปเน้นกันในเรื่องของการอัศจรรย์นะคะ พี่น้องคะการอัศจรรย์เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าพระเจ้าของเฮานั้นเพิ่นยิ่งใหญ่และพระองค์ก็ยังทรงมีชีวิต เพิ่นเฮ็ดการเฮ็ดงานของพระองค์อยู่ในปัจจุบันเพิ่นฮักมนุษย์หลายและก็อยากสิปลดปล่อยมนุษย์คนที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาให้หายดีจากปัญหาสู่อย่างในชีวิตของเฮาและพระองค์นะคะเพิ่นประทับอยู่ในชีวิตของผู้เชื่อสุคนเพราะว่าผู้ใดก็ตามนะคะที่ได้เห็นหรือว่าได้ยินสิ่งที่พระเจ้าเฮ็ดในชีวิตของเฮาและผ่านชีวิตของเฮานะคะเพิ่นสิเห็นว่าพระเจ้านั้นทรงมีอยู่จริง พระคัมภีร์ตอนนี้ค่ะพี่น้องคะได้บอกไว้ว่า มีผู้ชายที่เป็นอัมพาตนอนอยู่เทิงที่นอนมา8 ปีแล้วเปโตรได้เว้ากับเล่าว่า ไอเนอาสพระเยซูได้รักษาเจ้าแล้ว ลุกขึ้นแล้วก็เก็บหม่องนอนซะ นะคะพี่น้องคะแล้วไอเนอาสก็ลุกขึ้นทันทีสุคนที่อยู่ในเมืองนั้นนะคะแล้วก็อีกเมืองหนึ่งที่อยู่ใกล้เคียงเห็นไอเนอาสพวกเขาก็หันมาติดตามพระเยซู และพี่น้องคะก็ยังมีอีกเมืองหนึ่งนะคะที่มีผู้หญิงผู้หนึ่ง เพิ่นมักเฮ็ดความดีอยู่เสมอและให้ทานกับคนยากจนเพิ่นได้ตายลงเปโตรนะคะเพิ่นได้ไปคุกเข่าลงอธิษฐานโดยหันหน้าไปมองศพนางแล้วก็เว้าว่า ทาบิธาลุกขึ้น นางผู้นั้นก็เมินตาขึ้นมาทันทีนะคะและก็เห็นเปโตรนางก็ลุกขึ้นนางเรื่องนี้ค่ะก็ได้ฮู้กันไปทั่วเมืองนั้นเฮ็ดให้มีคนนะคะหันมาไว้วางใจในพระเยซูเป็นจำนวนหลาย พี่น้องคะ คำเว้าคำอธิษฐานคำประกาศของคริสเตียนนะคะ ที่เข้าใจถึงสิทธิอำนาจที่พระเยซูได้มอบให้กับเฮานั้นมันมีพลังอำนาจหลายและพอเฮาเว้าสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าออกไปก็จะเกิดผลตามนั้นอย่างแน่นอนเพราะจังสันนะคะพี่น้องคะเมื่อมันเกิดอีหยังขึ้นก็ตาม เฮานะคะสามารถใส่ความเชื่อสั่งให้สิ่งนั้นได้รับการแก้ไขหรือว่าให้เป็นไปตามที่เฮาเว้าออกไปได้ค่ะ คริสเตียนสุคนนะคะพี่น้องกะล้วนแต่สิมีประสบการณ์กับการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเฮาเนาะบ่ว่าสิเป็นการได้รับการรักษาให้เซาจากโรคภัยหรือว่าเป็นคนที่ได้รักษาผู้อื่นให้เซาโรคโดยผ่านนามของพระเยซูนะคะคือการกับที่เปโตรเพิ่นได้เฮ็ดการอัศจรรย์นะคะพี่น้องมีทั้งการที่เฮานั้นได้หลุดพ้นเองหรือว่าได้ซอยคนให้หลุดพ้นจากปัญหาต่างๆนะคะบ่ว่าสิเป็นปัญหาการเสพติดปัญหาหนี้สินปัญหานิสัยบ่ดีปัญหาผีมารรบกวนสิ่งนี้นะคะก็บ่เพียงแต่เสริมสร้างความเชื่อของเฮาเองให้เข้มแข็งแต่ก็เป็นสิ่งที่สิช่วยให้ผู้อื่นได้พ้อทางออกในชีวิตคือกัน เพราะว่าเมื่อเฮาบ่ได้เก็บไว้แต่ผู้เดียวได้เอาเรื่องนี้ไปเว้าให้ผู้อื่นฟังได้อธิษฐานเพื่อเขาค่ะพระเจ้าก็สิเฮ็ดงานผ่านโตเฮาอย่างแน่นอนพระเจ้านะคะเพิ่นได้รับเกียรติผ่านชีวิตของเฮาและเฮาก็สิได้เห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองของเฮานั่นก็คือมีคนมากมายหันมาติดตามพระเยซูและก็มีคนมาไว้วางใจในพระเยซูเป็นจำนวนหลาย พี่น้องคะการที่นางทาบิธาเพิ่นได้ฟื้นขึ้นจากความตายนั้นเป็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่หลาย เหมือนกับที่เกิดขึ้นกับคนลางคนในโลกนี้แต่เขาก็ได้ตายลงในที่สุดแต่ค่ะมีแต่พระเยซูเท่านั้นนะคะที่ฟื้นจากความตายและก็ยังทรงมีชีวิตอยู่สิ่งนี้นะคะเฮ็ดให้เฮาได้คิดฮอดสิ่งที่พระเยซูได้สัญญาเอาไว้ว่ามื้อหนึ่งผู้เชื่อสุคนสิได้ฟื้นขึ้นจากความตายและสิได้อยู่กับพระเจ้านิรันดร์ พี่น้องคะก่อนจบขอสรุปจากพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะว่า เรื่องแห่งการอัศจรรย์เป็นสิ่งหนึ่งที่ยืนยันว่าพระเจ้าของเฮานั้นยิ่งใหญ่ พระองค์ยังทรงมีชีวิตและก็เหตุการณ์งานของพระองค์อยู่ในปัจจุบัน พระองค์ฮักมนุษย์หลายอยากสิปลดปล่อยมนุษย์ที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นมาให้หายดีจากปัญหาทุกอย่างในชีวิตของเฮานะคะ ความเว้าคำอธิษฐานคำประกาศของคริสเตียนที่ได้เข้าใจถึงสิทธิอำนาจที่พระเยซูได้มอบให้กับเฮานั้นมีพลังอำนาจหลายและพอเฮาเว้าออกไปก็สิเกิดผลขึ้นตามนั้นอย่างแน่นอน และก็ตอนนี้นะคะนิตยาหน้าห้องเล็กพร้อมกับทีมงานก็ขอลาพี่น้องไปพ้อกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะพี่น้องขอพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังกำลังฟังรายการคำตอบชีวิตสนใจติดต่อเฮาเพิ่มเติม 093-417-0405 Facebook รายการคำตอบชีวิต
จงโฮสันนากษัตราเสด็จมาปวงประชาน้อมใจลงสรรเสริญ เชิญสถูการพระนามพระเยซูผู้ช่วยกู้ชูใจข้าเข้มแข็ง ขอพระเกียรติอำนาจและฤทธิ์เดช จงมีแด่พระเจ้ ผู้สูงสุด คำสรรเสริญสมควรแด่พระองค์ ผู้ทรงครอบครองอยู่เป็นนิจ จงโฮสันนากษัตราเสด็จมาปวงประชาน้อมใจ ลงสรรเสริญ เชิญสถูการพระนามพระเยซูผู้ช่วยกู้ชูใจ ข้าเข้มแข็ง ขอพระเกียรติอำนาจและฤทธิ์เดช จงมีแด่พระเจ้าผู้สูงสุด คำสรรเสริญสมควรแด่พระองค์ ผู้ทรงครอบครองอยู่เป็นนิจ จงโฮสันนากษัตราเสด็จมาปวงประชา น้อมใจ ลงสรรเสริญ เชิญสถูการพระนามพระเยซูผู้ช่วยกู้ชูใจข้าเข้มแข็ง ขอพระเกียรติอำนาจและฤทธิ์เดช จงมีแด่พระเจ้าผู้สูงสุด คำสรรเสริญสมควรแด่พระองค์ ผู้ทรงครอบครองอยู่เป็นนิจ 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 ผู้ทรงครอบครองอยู่เป็นนิจ